สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เจอกันสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล นะคะ เกษตรยุคใหม่ผู้สนใจเลี้ยงปูนาเช่นเดิม วันนี้ตื่นมาเช้าๆ อากาศดีลมพัดเย็นนะคะ พร้อมกับข่าวดี วันนี้แม่ปูที่ขับไข่วันนั้นนะคะ ตอนนี้ท้องพร้อมที่ใกล้จะคลอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลย เห็นไหมคะ ในกระบอกนี้อะไร วันนี้เราสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ แม่ปูเราใกล้คลอดเต็มทีแล้ว ทีนี้นะคะ เขาอยู่ในกระบอก อ้อยก็จะไม่ได้จับตัวเขาหรอก แต่จริงๆก็ถ้าจับเขาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาใกล้คลอดแบบนี้แล้ว เขาขับไข่ออกมาเป็นตัวแล้วนะคะ จับก็ได้ไม่เป็นไร แต่ก็เขาอยู่ในกระบอกอันนี้ก็คืออ้อยเตรียมบ่ออนุบาลไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่บ่ออนุบาลไว้ให้เขาสลัดลูกเองนะคะ เอาละจ้ะ อันนี้นะคะก็เตรียมบ่ออนุบาลไว้ แต่ก็คือยังถือว่ายังไม่พร้อมดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะต้องหาสาหร่าย หากระรอกหรืออะไรมา เวลาเขาคลอดก็จะให้เขาเกาะให้เขายึดลูกปูนะคะ จะได้เกาะได้อะไร แล้วก็เตรียมออกซิเจนไว้ให้เขา นี่นะคะ แม่ปูก็จะอยู่ในนี้ นี่ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะค่อยๆเขี่ยลูกออกนะคะ โอเค ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสเต็ปต่อไป นี่ อันนี้บ่อนี้นะคะ อันนี้คือแม่ก่อนหน้านั้นนะคะ อ้อยก็ปล่อยให้เขาคลอดธรรมชาติเหมือนกัน เขาสลัดลูกออก เขี่ยลูกออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เราก็ได้แยกแม่ปูไปอยู่บ่อรวมตามปกติแล้วนะคะ ทีนี้เหลือแต่ลูกเขา นี่จะตัวเล็กมากนะคะ เขาจะเกาะอยู่ตามสแลมเห็นไหมคะ ตัวเล็กมาก นี่แข็งแรงดีนะคะ อันนี้ในกระมังนี้นะคะ 1แม่ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยนะคะ น่าจะไม่ต่ำ 300-400 เท่าที่อ้อยประมาณด้วยสายตา แต่ก็คือจะไม่ค่อยเห็นเขานะคะ เขาก็จะเกาะกำบัง ตามรากพืชแล้วก็ตามสแลมนะคะ เขาจะชอบมากเลย ชอบเกาะ ชอบหลบหาที่ซ่อน เราก็จะมีออกซิเจนไว้ให้เขานะคะ จะอนุบาลไว้อย่างนี้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็ต้องดูอีกทีนึง ดูขนาดตัวเขาอีกทีนึงนะคะ นี่ จะเล็กมาก ยั่วเยี้ย ยั่วเยี้ย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนละกัน อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ มาดูกันนะคะว่า การเลี้ยงปูของอ้อยจะไปได้ไกลแค่ไหน <laughs> ทดสอบนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันกับสิ่งที่รักกับการเรียนรู้และลงมือทำครั้งแรกนะคะ แล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ฝากติดตามกันด้วยละกัน วันนี้สวัสดีค่ะ